สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการ The Intelligence Podcast ตอนที่ ห้าสิบสี่ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องมุมมองของประชาคมข่าวกรองสหรัฐต่อภัยคุกคามทั่วโลกค่ะ วันนี้นะคะ The Intelligence ของเราจะชวนทำความรู้จักบทบาทของประชาคมข่าวกรองของสหรัฐ หรือว่า Intelligence Community ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลและจัดทำข่าวกรอง เพื่อเสนอให้กับรัฐบาลและฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐ ใช้เพื่อประกอบการกำหนดนโยบายรวมถึงเตรียมมาตรการเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่น่าจะเป็นภัยคุกคามหรือว่าเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของสหรัฐค่ะ สำหรับบทบาทของประชาคมข่าวกรองในแต่ละประเทศนะคะ จริงๆแล้วถือว่ามีความสำคัญมากๆ และของสหรัฐก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าสหรัฐถือว่าเป็นมหาอำนาจที่มีข้อมูลมากมาย รวมถึงมีผลประโยชน์มากมายในทั้งประเทศของตัวเองแล้วก็ในต่างประเทศ และล่าสุดค่ะ ประชาคมข่าวกรองสหรัฐได้เผยแพร่รายงานประเมินภัยคุกคามทั่วโลกต่อสหรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกมาเมื่อวันที่ แปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรายงานฉบับนี้ถือว่าเป็นการฉายภาพสถานการณ์โลกที่ประชาคมข่าวกรองสหรัฐให้ความสำคัญ แล้วพร้อมๆกันนี้ก็เป็นการเตือนให้รัฐบาลของสหรัฐเตรียมความพร้อมและกำหนดนโยบายเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นกับต่อสหรัฐค่ะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาชวนดู สาม เรื่องที่น่าสนใจจากรายงานดังกล่าวกัน โดยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับช็อคและน้องจีจี้ นักวิเคราะห์ของ The Intelligence ค่ะ สวัสดีค่ะน้องจีจี้
สวัสดีค่ะพี่ชอค
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่เราจะไปดูเรื่อง สาม เรื่องที่น่าสนใจเนี่ย ช็อคขอเล่านิดนึงว่าประชาคมข่าวกรองของสหรัฐคืออะไร แล้วก็มีหน้าที่อะไรนะคะ และนอกจากนี้ทำไมเขาต้องเสนอรายงานเพื่อที่จะประเมินภัยคุกคามเป็นประจำทุกปีด้วย ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ขยันมากๆหน่วยงานค่ะ ประชาคมข่าวกรองสหรัฐค่ะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Intelligence Community หรือต่อไปนี้เราอาจจะเรียกเขาว่า ไอ ซี นะคะ ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ประกอบไปด้วยหน่วยงานข่าวกรองหลายๆหน่วยของสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็น ซี ไอ เอ หรือว่า เอฟ บี ไอ ที่เราเห็นในภาพยนตร์กันบ่อยๆค่ะ ส่วนหน้าที่ของเขาคืออะไรนะคะ หน้าที่ของเขานอกเหนือจากการพยายามทำให้หน่วยงานต่างๆของสหรัฐมาร่วมมือกันมากขึ้น เขายังทำหน้าที่รวบรวมแล้วก็จัดทำข้อมูลเป็นรายงานเสนอต่อรัฐบาลและฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งหน้าที่นี้เป็นไปตามกฎหมายของสหรัฐตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า Intelligence Authorization Act ซึ่งเป็นกฎหมายที่ได้กำหนดบทบาทหน้าที่ของหน่วยข่าวกรองสหรัฐเอาไว้ด้วย ที่สำคัญก็คือการประเมินต่างๆและข้อมูลในรายงานของประชาคมข่าวกรองสหรัฐจะมีความแตกต่างจากรายงานข่าวสารทั่วๆไปของสื่อค่ะ เพราะว่ารายงานของประชาคมข่าวกรองสหรัฐเนี่ยถือว่าต้องจัดทำขึ้นอย่างเป็นกลางมากๆ เป็นอิสระจากการเมือง รวมทั้งต้องมีความตรงไปตรงมาที่สุดในการรายงานข้อเท็จจริง เพื่อให้รัฐบาลสามารถใช้ประโยชน์ในการกำหนดนโยบายได้ค่ะ ทีนี้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลของประชาคมข่าวกรองสหรัฐก็จะถูกเสนอให้กับผู้กำหนดนโยบาย เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย แล้วก็ผู้ใช้ข้อมูลของประชาคมข่าวกรองสหรัฐ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องได้ประเด็นและมุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อการปกป้องผลประโยชน์ของชาวอเมริกันมากที่สุดค่ะ
เอ๊ะพี่ชอคะแล้วนอกจากรายงานประเมินภัยคุกคามแล้วอะค่ะเอิ่มประชาคมข่าวกรองสหรัฐเขามีรายงานฉบับอื่นๆต้องเสนอรัฐบาลด้วยไหมคะเขาไม่ต้องเก็บเป็นความลับเหรอคะในเมื่อเอ่อข้อมูลข่าวกรองอะค่ะมันก็น่าจะมีความอ่อนไหวหรือว่าเป็นเรื่องของความลับอะค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะน้องจีจี้ พี่ขอเริ่มที่เรื่องประเด็นข้อมูลลับก่อนเลย ก็คือรายงานที่ประชาคมข่าวกรองสหรัฐเขาจัดทำเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายๆเวอร์ชัน โดยฉบับที่เราได้อ่านกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นฉบับ unclassified หรือสามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีเวอร์ชันหรือเป็นฉบับที่หน่วยข่าวกรองจะรายงานเฉพาะผู้ใช้ข่าวกรองระดับสูงเท่านั้นซึ่งก็จะเป็นรายงานที่มีการประทับตราว่าลับหรือว่าลับมาก รวมถึงไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณะจนกว่าจะถึงเวลาที่สมควรค่ะ ส่วนเรื่องรายงานฉบับนี้เป็นฉบับเดียวหรือเปล่าที่ออกมานะคะ ก็ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วประชาคมข่าวกรองสหรัฐหรือว่า ไอ ซี เนี่ย มีการเผยแพร่ข้อมูลหรือว่ารายงานที่เป็นผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการเปิดเผยรายงานข่าวกรองในระดับที่ไม่ใช่ความลับเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่ ไอ ซี ต้องจำเป็นจะต้องให้ประชาชนหรือว่าสาธารณชนรับทราบ เพื่อที่จะให้ทางประชาชนเนี่ยเขานับถือในการทำงานของ ไอ ซี รวมไปถึงรัฐบาลค่ะ ต่อจากนี้ค่ะ พี่ขอให้น้องจีจี้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าข้อมูลที่น่าสนใจในรายงานประเมินภัยคุกคามต่อสหรัฐประจำปีนี้หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ค่ะในเรื่องแรกนะคะก็เอจี้ก็จะขอนำเสนอมุมมองของ ไอ ซี ค่ะต่อสถานการณ์โลกในภาพรวมโดยในรายงานประเมินภัยคุกคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะ
ตัว ไอ ซี เองก็มองว่าโลกที่อเมริกาและพันธมิตรจะเผชิญต่อไปก็จะมีสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงที่ซับซ้อนค่ะโดยมีสองปัจจัยที่ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมดังกล่าวอันดับแรกนะคะก็จะเป็นบทบาทของมหาอำนาจและการเกิดขึ้นของมหาอำนาจใหม่ๆรวมทั้งบทบาทของตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐหรือว่าที่เราเรียกว่า non-state actor ขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้ระเบียบโลกนะคะเปลี่ยนแปลงไป โดย ไอ ซี ค่ะมองว่ารูปแบบความสัมพันธ์ของตัวแสดงทั้งหลายที่กล่าวไปค่ะ จะเป็นการแข่งขันระหว่างกันมากขึ้นเพื่อเขียนระเบียบโลกในอนาคต
อืม
ก็เลยทำให้เป็นเรื่องท้าทายของสหรัฐค่ะ ส่วนปัจจัยที่สองนะคะที่ทำให้โลกซับซ้อนก็คือความท้าทายด้านความมั่นคงที่เป็นระดับข้ามชาติค่ะ อย่างเช่นเรื่องโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ปัญหาด้านสาธารณสุข ความไม่มั่นคงทางอาหาร พลังงาน และเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งทั้งสองเรื่องนะคะก็จะเชื่อมโยงกันทำให้เปิดความร่วมมือระหว่างประเทศก็ได้ แต่ก็อาจจะทำให้เกิดการแข่งขัน แล้วก็ความขัดแย้งระหว่างประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะก็น่าสนใจมากๆนะคะจะเห็นว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้อ้างว่าเรื่องพวกนี้เป็นภัยคุกคามของสหรัฐคนเดียวแต่เป็นภัยคุกคามของพันธมิตรด้วย แล้วเรื่องสถานการณ์โลกที่ทาง ไอ ซี เขามองว่าสำคัญในปีนี้มีเรื่องที่เหมือนหรือว่าแตกต่างจากปีที่แล้วบ้างไหมคะ
ก็มีทั้งเหมือนแล้วก็แตกต่างเลยค่ะ ก็ขอเริ่มที่ไฮไลท์สถานการณ์ระหว่างประเทศที่ ไอ ซี มองว่าส่งผลกระทบต่อความมั่นคงสหรัฐมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องแรกค่ะ ก็ยังหนีไม่พ้นสถานการณ์รัสเซียยูเครนค่ะ ที่สหรัฐมองว่าเป็นการท้าทายความมั่นคงโลกในปัจจุบันอย่างชัดเจน ส่วนเรื่องที่สองนะคะ ก็จะเป็นการขยายบทบาทของจีนทั่วโลกค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงระเบียบสากลค่ะ เรื่องที่สามนะคะ ก็เป็นการที่อิหร่านและเกาหลีเหนือยังคงมีพฤติกรรมที่เป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยของภูมิภาค สำหรับเรื่องที่อาจจะดูแตกต่างจากรายงานปีที่แล้วสักหน่อยนะคะ ก็จะเป็นประเด็นที่ปีนี้ค่ะ ไอ ซี มองว่าเป็นความท้าทายมากขึ้น ก็คือการใช้ข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม
หรือว่าการใช้ประโยชน์จากข้อมูลข่าวสารเพื่อชิงความได้เปรียบในการแข่งขันระหว่างประเทศ โดย ไอ ซี มองว่าการใช้ข้อมูลบิดเบือนนี้ทำลายค่านิยมประชาธิปไตยและเป็นเรื่องที่รับมือได้ยากขึ้น จนเป็นภัยคุกคามที่สหรัฐน่าจะให้ความสำคัญมากขึ้นในปีนี้และปีต่อๆไปค่ะ
ค่ะดูเหมือนว่าการใช้ข้อมูลข่าวสารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่นอกจากสหรัฐที่เชื่อว่าประเทศอื่นก็น่าจะให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้พี่ขอไปต่อที่เรื่องอะไรบ้างที่ประชาคมข่าวกรองสหรัฐมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศของเขานะคะ ซึ่งสี่เรื่องแรกในรายงานเนี่ยเป็นภัยคุกคามจากประเทศทั้งหมดสี่ประเทศด้วยกันค่ะซึ่งน้องจีจี้แตะไปแล้วล่ะ ก็จะมีภัยคุกคามจากจีนรัสเซียอิหร่านแล้วก็เกาหลีเหนือค่ะ โดยแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีจุดเน้นหรือว่าประเด็นหลักๆที่ทาง ไอ ซี เขาประเมินไว้ใกล้เคียงกันว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความพยายามของทั้งสี่ประเทศในการพัฒนาศักยภาพด้านการทหารจนจะเป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาครวมถึงภัยคุกคามต่อสหรัฐด้วย นอกจากนี้ทั้งสี่ประเทศยังมีความพยายามที่จะโจมตีทางไซเบอร์ต่อสหรัฐและพันธมิตรเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งมีความพยายามที่จะสะสมอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงหรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม ดี จนไม่น่าจะเป็นผลดีต่อสันติภาพของโลกนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ แต่ละประเทศเนี่ยก็มีจุดเน้นที่ทาง ไอ ซี เขามองในมุมที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นจีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงระเบียบโลก รวมทั้งท้าทายสหรัฐอย่างจริงจังมากที่สุดเลยนะคะในสี่ประเทศ นอกจากนี้ค่ะเขาเชื่อว่าจีนจะข่มขู่ประเทศอื่นๆ โดยใช้พลังอำนาจทางเศรษฐกิจรวมไปถึงโครงการ Belt and Road Initiative ด้วย ส่วนรัสเซียค่ะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเผชิญหน้าทางการทหารกับเนโตและสหรัฐ แม้ว่าจะไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ คือซึ่งทั้งหมดที่เกี่ยวกับรัสเซียเนี่ยพี่มีข้อสังเกตว่าเขาก็จะอิงมาจากสถานการณ์รัสเซียยูเครนในปัจจุบัน นอกจากนี้ค่ะทางประชาคมข่าวกรองสหรัฐเนี่ยมองว่าตัวผู้นำรัสเซียอย่างประธานาธิบดีปูตินจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าประธานาธิบดีปูตินต้องการกระชับอำนาจในตอนนี้ ซึ่งเขากำลังเผชิญความท้าทายอย่างมาก เพราะว่าการทำสงครามในยูเครนเนี่ยเหมือนว่าจะยืดเยื้อค่ะ นอกจากนี้ทางรัสเซียจะยังใช้ประเด็นพลังงานและความมั่นคงทางอาหาร เป็นเครื่องมือในการต่อรองอำนาจในเวทีระหว่างประเทศต่อไป ทีนี้ไปดูในส่วนของอิหร่านก็จะยังคงใช้กองกำลังติดอาวุธในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นช่องทางในการคุกคามความมั่นคงของสหรัฐและพันธมิตรในโดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะ และขณะเดียวกันอิหร่านเนี่ยจะเป็นประเทศที่ทำสงครามลูกผสม หรือที่เรียกกันว่า Hybrid Warfare มากที่สุด รวมถึงจะยังไม่ละทิ้งความพยายามการพัฒนานิวเคลียร์ด้วยค่ะ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยใกล้เคียงกับ จุดเน้นของทางเกาหลีเหนือ ที่สหรัฐมองว่าจะพยายามพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ ส่วนประเด็นอื่นๆที่ทาง ไอ ซี เขาพูดถึงนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของประเทศต่างๆ และแต่เป็นเรื่องอื่นๆ ก็จะมีอยู่หลักๆสี่เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกจะเป็นเรื่องปัญหาโลกร้อน และสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งก็จะรวมไปด้วยภูมิอากาศที่แปรปรวน ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ทรัพยากร แล้วก็ความมั่นคงทางอาหาร รวมถึงทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาทั่วโลกนะคะ ส่วนเรื่องที่สองที่ดูจะเป็นภัยคุกคามของสหรัฐเนี่ยก็จะเป็นความท้าทายด้านสาธารณสุขค่ะ ซึ่งมีทั้งเรื่องโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีความท้าทายอยู่ เพราะว่ายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าต้นกำเนิดของโรคเนี่ยมาจากไหน รวมไปถึงโรคระบาดหรือว่าโรคแปลกประหลาดอื่นๆที่ ไอ ซี เขายังคงพิสูจน์ไม่ได้ อย่างเช่น ฮาวาน่าซินโดรมนั่นเองค่ะ เรื่องที่สามที่เป็นความท้าทายของสหรัฐนะคะ เขามองไปถึงเรื่องความท้าทายข้ามชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่มีความรวดเร็วและหลายๆประเทศก็ยังต้องก้าวตามให้ทันอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะ และยังมีเรื่องการขยายอิทธิพลของประเทศต่างๆผ่านสื่อดิจิทัล โดยเขาเน้นไปที่ประเทศที่มีอุดมการณ์เผด็จการต่างๆค่ะ พยายามจะใช้สื่อดิจิทัลเนี่ยในการ เรียกได้ว่าควบคุมความคิดของประชาชนในประเทศอื่นๆนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสหรัฐน่าจะกังวลมากๆไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็จะมีการเรื่องของการแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ ปัญหาเศรษฐกิจที่ลุกลามไปทั่วโลก และพี่ก็เชื่อว่าประเทศอื่นๆนอกจากสหรัฐก็มองว่าเป็นความท้าทายในปีนี้เช่นเดียวกัน และยังมีเรื่องผู้อพยพ อาชญากรรมข้ามชาติ รวมไปถึงเรื่องการก่อการร้ายค่ะ ซึ่งทาง ไอ ซี เนี่ยยังคงมองว่ายังคงมีภัยคุกคามจากกลุ่ม Islamic State หรือว่า ไอ เอส กลุ่มอัลกออิดะห์ กลุ่มฮิสบุลเลาะห์ และกลุ่มหัวรุนแรงสุดโต่ง ซึ่งถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่สหรัฐเขาไฮไลท์ขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นในรายงานฉบับนี้นะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายที่สหรัฐหรือว่าประชาคมข่าวกรองสหรัฐเขามองว่าเป็นเรื่องท้าทายเนี่ยคือสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในอัฟกานิสถาน ความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถาน อินเดียกับจีน อาเซอร์ไบจานกับอาร์เมเนีย รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอิรัก ในประเทศต่างๆในลาตินอเมริกา และแอฟริกา รวมไปถึงนโยบายของยุโรป ซึ่งดูเหมือนว่าจริงๆจะเป็นเพื่อนของสหรัฐเนี่ย สหรัฐก็มองยังคงมองว่าเป็นภัยคุกคามได้ เพราะว่ายุโรปอาจจะเปลี่ยนแปลงนโยบายเกี่ยวกับเรื่องผู้อพยพและนโยบายการค้าค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ แปด สี่ แปดเรื่องก็คือ สี่ ประเทศกับ สี่ เรื่อง ถือว่าเป็นเรื่องที่สหรัฐมองว่าเป็นภัยคุกคามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพี่ก็มีข้อสังเกตว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับเนื้อหาในยุทธศาสตร์ความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐที่เพิ่งเผยแพร่ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าประชาคมข่าวกรองของสหรัฐหรือว่า ไอ ซี เนี่ยได้ประเมินสถานการณ์ที่อยู่ในความสนใจของรัฐบาลด้วย ก็ถือว่าเป็นกลไกหนึ่งของหน่วยงานรัฐนะเนาะ ก็เลยต้องทำเพื่อรัฐบาลด้วยเช่นกัน ทีนี้เรื่องที่สามที่น่าสนใจสำหรับรายงานประเมินภัยคุกคามของประชาคมข่าวกรองสหรัฐในวันนี้คือเรื่องอะไรคะน้องจีจี้
ค่ะสำหรับเรื่องที่สามนะคะก็ขอเลือกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคของเรานะคะก็
ค่ะ
รายงานฉบับนี้พูดถึงหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงภูมิภาคอินโดแปซิฟิกค่ะ
อืม
โดยภาพรวมนะคะก็รายงานฉบับนี้ไม่มีการกล่าวถึงไทยนะคะแต่ว่าที่จะถูกพูดถึงบ่อยๆค่ะก็จะเป็นประเทศหรือว่าพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับจีนค่ะอย่างเช่นกัมพูชาที่สหรัฐมองว่าจะตกอยู่ในอิทธิพลด้านการทหารของจีนมากขึ้นค่ะเพราะว่าจีนพยายามสร้างฐานทัพในกัมพูชาหรือว่าจะเป็นประเด็นทะเลจีนใต้ค่ะที่จะยังคงเป็นพื้นที่ที่จีนใช้เคลื่อนไหวด้านการทหารเพื่ออ้างกรรมสิทธิ์ต่อไปแต่ที่น่าสนใจมากๆนะคะก็จะเป็นเรื่องเมียนมาค่ะ
อืม ค่ะ
โดยในปีนี้ ไอ ซี ก็หยิบเรื่องเมียนมามาเป็นประเด็นความท้าทายของภูมิภาคโดยมองว่าความรุนแรงในเมียนมาที่เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองจะเพิ่มขึ้นและก็ยังไม่ยุติโดยเร็วค่ะซึ่งสถานการณ์ก็น่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและก็การปกป้องสิทธิของชาวเมียนมาและความไม่มั่นคงในเมียนมาก็จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาคต่อไปค่ะ ซึ่งก็เท่ากับว่าประชาคมข่าวกรองสหรัฐนะคะก็ค่อนข้างที่จะมองเมียนมาในแง่ที่น่าห่วงกังวลไม่น้อยเลยค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่าเมียนมายังคงมีการสู้รบและก็จะมีการเลือกตั้งด้วยนะคะ เมียนมาก็จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆสำหรับหน่วยข่าวกรองของสหรัฐที่อาจจะพยายามหาข้อมูลเพื่อกำหนดนโยบายให้เหมาะสมค่ะ จากที่ผ่านมาก็คว่ำบาตรไปเยอะแล้ว แล้วก็อาจจะพยายามเอ่อกำลังหาทางดำเนินนโยบายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้นค่ะ
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะว่าการกำหนดนโยบายของสหรัฐเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลจากประชาคมข่าวกรองเนี่ยแหละเอาไปใช้ในการกำหนดนโยบายนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากการที่พูดถึงเมียนมาค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะเข้าไปช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นก็ได้ ประชาคมข่าวกรองสหรัฐพูดถึงจีนมากขนาดนี้นะคะ พี่ก็เลยไปดูมาค่ะว่าประชาคมข่าวกรองสหรัฐเนี่ยพูดถึงเรื่องไต้หวันยังไงบ้าง เพราะว่าเรื่องไต้หวันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มี impact หรือว่ามีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนค่อนข้างมากนะคะ และเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงกลาโหมของจีนได้ออกมาย้ำเตือนให้สหรัฐ เลิกยุ่งกับไต้หวันสักที เพราะว่า ไม่พอใจที่สหรัฐมีท่าทีค่อนข้างสนับสนุนไต้หวันนะคะ สำหรับในรายงานฉบับนี้ค่ะ ทางหน่วยข่าวกรองของสหรัฐเนี่ยประเมินว่าจีนจะเดินหน้ากดดันไต้หวันให้รวมชาติโดยใช้ทุกเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นการทหาร การทูต การเผยแพร่วาทกรรมให้คนในไต้หวัน แล้วก็คนทั่วโลกเข้าใจว่าไต้หวันจะต้องรวมกับจีนเนี่ยนะคะ ควบคู่ไปกับกดดันให้ประเทศอื่นๆสนับสนุนจีนในเรื่องไต้หวันด้วย ซึ่งหน่วยข่าวกรองสหรัฐเนี่ยมองว่าถ้าจีนประสบความสำเร็จในการควบคุมไต้หวันทั้งหมด ก็น่าจะเป็นอันตราย แล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อเรื่องห่วงโซ่อุปทานการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อการค้าขายไปทั่วโลกมากๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะทำให้จีนไม่พอใจเท่าไหร่ แล้วพี่ก็มองว่า ท่าทีของหน่วยข่าวกรองสหรัฐในครั้งนี้ น่าจะทำให้มีแนวโน้มการปะทะหรือว่าความไม่พอใจกันระหว่างสหรัฐกับจีนในเรื่องไต้หวันตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยน่าจะมีเกิดขึ้นบ่อยๆ ให้เราเห็นได้เป็นระยะๆนะคะ ท้ายที่สุดนี้ค่ะ เราก็พูดกันมาครบ สาม เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับรายงานประจำปีนี้แล้ว น้องจีจี้มีอะไรอยากฝากคุณผู้ฟังเกี่ยวกับมุมมองของประชาคมข่าวกรองสหรัฐต่อประเด็นภัยคุกคามต่างๆ ว่าเราจะเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างคะจีจี้
ก็อาจจะมองได้ว่าข้อมูลของเอ่อประชาคมข่าวกรองสหรัฐนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพวกเราในฐานะที่เป็นคนสนใจในสถานการณ์ระหว่างประเทศก็อาจจะเอาข้อมูลหรือว่ามุมมองของประชาคมข่าวกรองสหรัฐมาศึกษาต่อยอดได้ค่ะว่าสถานการณ์ของโลกนะคะกำลัง อยู่ตรงไหนแล้วแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของไทยยังไงบ้างหรือว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐยังไงบ้างค่ะนอกจากนี้ก็อาจจะเอาไว้เป็นข้อมูล ไว้ไว้ เอ่อพิจารณาด้วยค่ะว่าสหรัฐกำลังสนใจอะไรหรือว่าถ้าเรื่องไหนที่เกี่ยวกับไทยค่ะก็อาจจะเป็นอาจจะช่วยให้ไทยสามารถเตรียมตัวได้ทันค่ะ
ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เอาไว้อ่านใจสหรัฐว่าสนใจอะไรอยู่นะคะ และตัวพี่เองค่ะอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งว่ารายงานของ ไอ ซี หรือประชาคมข่าวกรองสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งในข้อมูลที่จัดทำขึ้นเพื่อให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาค่ะ ดังนั้นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะจัดทำขึ้นอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ของสหรัฐเป็นหลัก รวมทั้งในอีกทางหนึ่งก็คือ ไอ ซี ทำขึ้นเพื่อของงบประมาณด้วยล่าสุดเนี่ย ไอ ซี ของงบประมาณในปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไป เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพิ่มขึ้นจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็คือมากขึ้นอย่างน้อยๆ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้เท่ากับว่าการประเมินของ ไอ ซี ที่หลายๆอย่างมันเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐไปทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเป็นผลประโยชน์ของตัวประชาคมข่าวกรองสหรัฐเอง เพื่อที่จะให้ได้งบประมาณรวมถึงให้ได้รับการสนับสนุนในการทำงานด้านข่าวกรอง เพื่อสนับสนุนรัฐบาลของ สหรัฐอเมริกาต่อไปค่ะ เท่ากับว่าข้อมูลทุกอย่างที่เราได้อ่านแล้วก็ได้ติดตามกันเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยนำเสนอออกมาอย่างมีเหตุมีผลมีเบื้องหลังอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นควรจะติดตามมุมมองของประชาคมข่าวกรองสหรัฐอย่างระมัดระวัง แล้วก็นึกถึงเรื่องผลประโยชน์ของสหรัฐเขาอยู่เสมอด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ The Intelligence ก็ขอสรุปมุมมองของ ไอ ซี หรือว่าประชาคมข่าวกรองสหรัฐเกี่ยวกับภัยคุกคามทั่วโลกเอาไว้เท่านี้นะคะ และวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องจีจี้มากๆที่มาร่วมแลกเปลี่ยนในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ